สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ผมบิวเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมพามาดูรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะฮะ คันนี้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ และคันนี้เป็นรถหน่วยงานกฟผ.ปลดระวางมานะครับ เป็นคันสุดท้ายและรถที่ผ่านมานะครับ รถกฟผ.เข้ามาสี่คัน คันนี้เป็นคันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เหลือติดจองไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังหา Altis อ่า Minor Change ปี สิบเจ็ด รุ่นนี้อยู่นะครับก็บอกไว้เลย คันนี้เป็นตัวที่อีกหนึ่งคันที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เดี๋ยวไปชมนะฮะเรื่องรายละเอียดตัวรถนะครับ คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน โลนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมาแน่นอนเขาเข้าศูนย์เช็คระยะหมดนะครับ ตรงนี้ตรวจสอบได้เลยนะฮะจากศูนย์โตโยต้านะครับ ด้านหน้า กระจังหน้าเป็น Minor Change สองเส้นแบบนี้นะครับ โครเมียมเนาะ ไฟหน้าเป็น multi-reflector โคมเป็นฮาโลเจนนะครับ สวยๆเดิมๆนะฮะ มี daytime ติดมาให้สี่เม็ดด้านล่างสำหรับไฟหน้านะครับ กันชนหน้าเป็น piano black แบบนี้ อ่า อันนี้แหละฮะเขาเรียกว่าโฉม Minor Change ปี สิบเจ็ด นะครับสำหรับล้อแม็กนะครับก็เป็น two-tone ปัดเงาจากโรงงานนะครับ ตรงนี้ ล้อแม็ก two-tone ปัดเงาจากโรงงานเลยนะครับล้อแม็กเดิมๆนะครับเป็นแม็กห้ารูขอบสิบหกนะฮะปีอ่ายางยางเป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ดูจากด้านล่างนี่ นะกลับหัวนิดนึงนะครับ แต่ยางเป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับตัวยางนะฮะเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆเดิมทุกอย่างนะครับนี่ดูรอยซีลทางมะพร้าวนะครับ นี่เลยคมๆสวยๆแบบนี้เม็ดอาร์คยังเห็นเป็นเม็ดกลมๆแบบนี้ โครงสร้างเดิมๆนะครับรถหน่วยงานกฟผ.รถนี้มาสวยทุกคันเลยนะครับ สภาพเครื่องดีมากนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับ ไม่มีบุบไม่มีอะไรเลยนะฮะตรงนี้สวยงามนะครับสำหรับ กระจกมองข้างนะฮะก็เป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวติดมาให้ มือเปิดก็เช่นเดียวกันนะครับมีกิ๊บโครเมียมแถบโครเมียมตกแต่งมาสำหรับตัว G หนึ่งจุดหก ตัว G กระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับโลโก้ Toyota ติดอยู่แบบนี้นะฮะตรงนี้ฟิล์ม ฟิล์มน่าจะเป็นฟิล์มเดิมนะครับน่าจะเป็นฟิล์มเดิมตรงนี้ใครมาซื้อคันนี้จบคันนี้เดี๋ยวติดฟิล์มให้ฟรี นะครับบอกเลยนะฮะว่าติดฟิล์มให้ให้ฟรีอยากได้ฟิล์มแบบไหนบอกมานะฮะแปดสิบ หกสิบ สี่สิบได้หมดนะครับแจ้งมาได้เลยนะฮะถ้าเกิดว่าสนใจนะครับไฟท้ายนะฮะเป็น แอล อี ดี นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เต็มระบบด้านล่างนะสวยงามนะฮะสำหรับไฟท้ายของ Minor Change ปี สิบเจ็ด เป็นสองชั้นแบบนี้นะครับกันชนนะฮะแนบสนิท สวยงามนะครับ ติดเซ็นเซอร์ถอยมาให้แล้วด้วยสองจุดด้านหลังนะครับรถหน่วยงานนะครับคันนี้เป็นกฟผ.มาทั้งหมดสี่คัน นะฮะแล้วก็ติดเซ็นเซอร์มาให้ทั้งสี่คันเลยนะครับนี่ สวยงามนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้าย ให้ได้ชมโครงสร้าง ไปชมนะครับ เรื่องโครงสร้างด้านหลังนะครับ ด้านท้ายหัวน็อตนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงท้ายเดิมๆนะครับ หัวน็อตไม่เคยขยับ นะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ นี่เลยไล่ไปนะซีลนะครับ ซีลเดิมเล็บจิกเข้าปกตินะครับ เห็นไหมฮะซีลเดิมน็อตฝาท้ายเดิมนะครับ ไม่เคยขยับเลยนะครับ มา มาล็อตนี้สวยจริงนะครับ สวยทุกคันนะครับ แล้วก็ไปไวทุกคันเลยนะฮะไมล์นี้ไล่มาตั้งแต่ เจ็ดหมื่น นะฮะคันนี้ไมล์แสนสองราคาก็เลยถูกหน่อยนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เม็ดอาร์คนี่ตั้งแต่เม็ดแรก เห็นกันตั้งแต่เม็ดแรกเลย ซีลทางมะพร้าวสีเดิม นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ไอ้พวกรอยตรงนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ มันเป็นรอยสึกหรอนะเนี่ย เห็นไหมฮะ มันก็ติดตามการใช้งานตามเวลารถวิ่งเงี้ยนะฮะ ก็ถลงถลอกนะครับ ตามการใช้งานของมันนะครับ ด้านหลังไม่มีปัญหาอะไร ทางมะพร้าวนี่ ทางมะพร้าวนะครับ เม็ดอาร์ค เม็ดกลมๆคมๆไล่ไปเลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ มาล็อตนี้สวยจริงๆนะครับ บอกไว้เลยว่า รถกฟผ.ล็อตนี้คืองดงามทุกคันนะครับ เบรกดวงที่สามไล่ฝ้ามีติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านขวาของตัวรถนะฮะ ก็เหลี่ยมสันคมชัดนะครับ อย่างที่ให้เห็นผ่านกล้องนี้เลยนะครับ ไม่มีบุบไม่มีบุ๋มอะไรทั้งสิ้นนะครับ โครงสร้างรถเดิมๆหมดเลยนะฮะ ชายล่างนะครับ อ่า สวยงามนะครับคุณผู้ชมนะสำหรับตัวรถคันนี้นะฮะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในตัวรถต่อนะฮะ สำหรับกุญแจนะครับ ก็เป็นกุญแจ Smart Keyless แบบนี้นะครับ ตัว Minor Change ปี สิบเจ็ด จะเป็นปุ่ม Push Start แบบนี้เลยนะครับ ก็งดงามอีกหนึ่งคันนะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า นะครับ ด้านแผงประตูนะครับ แผงประตูจะเป็น two-tone นะครับ แดชบอร์ดด้านล่างจะเป็นสีดำ ด้านบนเป็นสีเบจนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้ กระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้าระบบ central lock มีให้ครบหมดตรงนี้ พวงมาลัยนะฮะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ เป็น multifunction นะ multifunction ฝั่งซ้ายนะครับ เอาไว้ control เครื่องเสียงเนาะ สภาพของพวงมาลัยก็สวยเดิมนะครับ นะฮะไม่มีตำหนิติเตียน ไม่มีรอยสึกหรอให้เห็นนะครับ สภาพบงสภาพเบาะนะครับ ภายในเป็นสีเบจ สวยเดิมทุกอย่างนะครับ ผมบอกแล้วนะฮะว่ากฟผ.ล็อตนี้คือสวยจริงนะครับ ไมล์นี้ไล่มาตั้งแต่ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสอง นะครับ ไล่ขึ้นมาเลยแสนแสนสองคันนี้แสนสองที่เป็นรถที่สวยมาก หัวนงหัวน็อตต่างๆนี่คือเดิมนะดูประตู นะครับ ติ๊กเกอร์ต่างๆติดอยู่ครบถ้วนเลย นี่ สวยเดิมทุกอย่างเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ นะฮะเหยียบเบรกนะครับสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์ด้วย นี่คือเสียงสตาร์ทเครื่องคุณผู้ชม คือเปิดประตูไว้ด้วยนะครับเปิดประตูไว้ด้วยนะฮะเสียงเครื่องคือนิ่งเงียบ นะฮะไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันโลเข้าศูนย์เช็คระยะหมดนะครับสำหรับรถกฟผ.นะครับแอร์นะครับเป็นแอร์อนาล็อกนะฮะเครื่องเสียงนะครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรได้หมด ยู เอส บี อักได้จากตรงนี้นะครับเกียร์นะครับออโต้ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับ สวยงามนะครับหัวเกียร์เดิมๆนะคันนี้ใครชอบโทรมานะครับใครชอบโทรมาได้เลยคอนโซลคอนโซลนี่คือเดิมๆหมดนะฮะรถสภาพเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาเลยนะครับมีอ่าฝุ่นเฉยๆนะครับไม่มีร่องรอยการฉีกขาดอะไรทั้งสิ้นให้ดูใบสคบนิดนึง อ่าใบสคบนะครับ Altis หนึ่งจุดหก ตัว G สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอย่างที่ผมแจ้งเลขไมล์ตรงเป๊ะปีสิบเจ็ดนะครับตรงนี้ อ่าก็จะประมาณนี้สำหรับ ภายในนะครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะครับไปดูห้องเครื่องต่อเดี๋ยวดูเบาะหลังนิดนึงก่อน นะดูพาดูเบาะหลังนิดนึงก่อน ด้านหลังนะครับเบาะหนังเดิมๆนะครับเบาะหนังเดิมๆนี่เลยแน่นตับนะครับไม่ต้องไปหนุนไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยเบาะหนังสวยๆเดิมๆได้อย่างกับรถใหม่ไปเลยนะครับเพราะว่าส่วนมากก็คือไม่ค่อยมีใครนั่งหลังนะรถรถหน่วยงานส่วนมากนั่งหน้านั่งคู่ขับคนเดียวอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าห้องเครื่องกันต่อนะครับว่าเป็นยังไงสภาพเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น Duo วี วี ที ไอ นะฮะเครื่องยนต์ขึ้นชื่ออยู่แล้วของ Toyota นะครับอึดถึกทนนะครับตัวนี้เป็น หนึ่งจุดหก เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย นะครับเบนซินนะฮะตรงนี้เสียงเครื่องยนต์อ่าลองฟังดูนะครับ อ่าเสียงเดินเงียบๆแบบนี้เลยนะครับหัวน็อตต่างๆนะฮะมาร์กโรงงานติดอยู่ครบถ้วนนะครับนี่ แต้มสีโรงงานนะครับน็อตฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ไล่มาเลย นะฮะสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับซีลนะครับซีลเดิมนะครับเล็บจิกเข้าแบบนี้นะฮะเป็นรอยเล็บจิกเลยนะครับสติ๊กเกอร์มอกนะฮะเม็ดอาร์คติดอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่เลยนะฮะโครงสร้างรถเดิมๆนะครับคุณผู้ชม อ่ะโครงสร้างรถเดิมๆ ไล่มาเลยนะครับแต่ละจุด ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่แนะนำนะครับเพราะว่ารถกฟผ.เขาเรื่อง บางคนนะครับผมเข้าใจเรื่องซื้อรถมือสองเนาะก็ต้องดูนะครับผมให้ดูโครงทรงโครงสร้างต่างๆนะครับเสียงเครื่องยนต์ก็สตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับโครงสร้างเดิมๆรถเดิมๆนะครับไม่ได้มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะฮะระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อคันนี้นะครับ สภาพรถสวยงามรถกฟผ.เขาดูแลอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ขึ้นชื่อพี่ๆที่ได้ยินจากรถกฟผ.เนี่ยจากเมื่อก่อนที่ไม่เคยซื้อผมนะครับเห็นผมรีวิวรถกฟผ.เข้ามาก็จองเข้ามากันหลายคนเลยนะครับก็ติดมาสี่คันผมจองไปสองปล่อยสองไปแล้วนะครับสำหรับรถกฟผ.เหลือคันนี้เป็นคันสุดท้ายเนาะก็ติดต่อมาได้นะครับรถเอาติดไว้ใจผมได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจัดการดูแลให้อย่างดิบดีนะฮะฟิล์มคันนี้ติดให้ฟรี นะครับก็ติดต่อสอบถามมานะเดี๋ยวจัดการให้นะครับตรงนี้นะฮะล้อก็เดิมๆทุกอย่างนะครับสำหรับคันนี้ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน โลนะครับราคาขายที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบรถอัลติสอยู่แล้วนะครับติดต่อมาอยากได้อัลติสนะครับคันนี้ถือว่าสวยจบนะครับสวยจบอีกหนึ่งคันนะครับก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ